การหารทศนิยมภาคที่ 12 เนี่ยครับ บัดนี้บ่ต้องเว้าหยังหลาย ไปเบิ่งตัวอย่างกันเลย เขาบอกว่าตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เห็นบ่ อันนี้นี่ ตัวหารทศนิยม 3 ตำแหน่ง อันดับแรกเราก็เอามันไปแปลงร่างก่อน 3.5 หารด้วยลบ 0.023 เราก็ไปใช้วิธีของหมอชนะ หมอชนะ มันทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหม ถ้าตามปกติเราต้องคูณด้วย 1,000 หมอชนะเราก็เลื่อนจุดมันไปเลย หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เลื่อนไปไว้หลังเลข 3 3 ตำแหน่ง เราก็มาเลื่อนตัวนี้ไป 3 ตำแหน่ง เอ้า มีตัวเลข 5 ตัวเดียว เฮ็ดจั่งใดครับ บัดนี้ จริงๆ นะ ถ้ามันมีจุดแล้ว จุด 5 หลังเลข 5 เลข 5 นี่คือหลักส่วน 10 หลักส่วนร้อยก็มีเลข 0 นะ หลักส่วนพัน หลักส่วนหมื่น หลักส่วนแสน โอ้ มีจุดหลายเลย ยาวไปเลยนะ เราก็ไม่ต้องเติมหมดหรอก เอาเติมเฉพาะพอที่เราจะใช้ก็พอแล้ว อันนี้เลื่อนมา 3 ตำแหน่งไปทางขวานะ ตัวหาร ตัวตั้งเราก็เลื่อนไป 3 ตำแหน่งเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นี่ จุดมาอยู่ตรงนี้นะ คราวนี้เราก็จะได้เป็น 3,500 เห็นไหม เพราะจุดมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ ก็จะเป็น 3,500 หารด้วย จุดมาอยู่หลังเลข 3 เนาะ ก็จะเป็นลบ 23 เรียบร้อย ต่อไปตัวหารเป็น เราแปลงร่างมาแล้ว ตัวหารเป็นจำนวนเต็มแล้ว ต่อไปเราก็มาตั้งหารเลยทีนี้ จึบ มาเขียนอันใหญ่แทน 3,500 หารด้วย 23 เครื่องหมายเรายังไม่เอามาเนาะ ต่อไปการหารทีนี้ 23 อะไรได้ 3 มันหน่อยโพด เอา 23 อะไรได้ 35 23 1 เป็น 23 ลบเหลือเศษ 35 ลบ 23 เหลือ 12 ชัก 0 ลงมา 23 อะไรได้ 120 23 5 23 5 ได้ 115 ต่อไป ชัก เอาเดี๋ยวลบก่อนลบ120ลบเหลือ5ชัก0ลงมา23อะไร ได้50 23 2เป็น46 50ลบ46เหลือเศษ4หมดหรือยังตัวจะชัก เอา 3,500 จริงๆมันก็มีจุดใช่ไหมจุด0 0 0 0เอาแต่สีเติมเอากับบ่หลายดอกก็เติมซ้ำนี่ละจักสีใส่หอดบ่หอดเนาะ แล้วก็ชักจุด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 ตัวตั้งนะกับคำตอบตรงกัน เราจะเติมไปกี่ตัวก็ช่างแต่จุดต้องตรงกันไว้ก่อนนะ ต่อไปชักเอา0ลงมา ก็เป็น40 23อะไรได้40 23 1เป็น23 40ลบ23เหลือ17ชัก0ลงมาอีกตัวหนึ่ง23อะไรได้170 23 7ได้161ได้161ลบกัน เหลือ9ชัก0ลงมาอีก23อะไรได้90 23 3ได้69ลบลงเหลือ21เอาคือยาวแท้ สิเลี้ยวง่ายติ แต่เขาบอกว่าให้ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งถ้า2ตำแหน่งตอนนี้เราได้มากี่ตำแหน่งแล้วคำตอบ1 2 3 3ตำแหน่งแล้วก็ตัดเอาจบเอาซ้ำนี่ล่ะเห็นหลายๆเนาะ เราก็ตัดเอาเพียงแค่2ตำแหน่งตอนนี้เราได้3ตำแหน่ง เราก็ตัดคำตอบมา เราก็จะได้เป็น152.1 เราเอา2ตำแหน่งตำแหน่งที่2ให้เราไปดูตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3มันถึง5หรือยังยังไม่ถึง5เราก็ตัดทิ้งไปเลย แต่ถ้ามันถึง5เราก็ มาเพิ่มตัวข้างหน้า ก็คือตำแหน่งที่2จาก7ก็จะเป็น8แต่ว่านี่มันยังไม่ถึง5เนาะมันเป็น3เราก็ตัดทิ้งไปเลยตำแหน่งที่2เราก็เอาเลข7มาปึ๊บนี่เรียบร้อย เสร็จหรือยัง ยังนะครับยังไม่เสร็จเรามาดูเครื่องหมาย บวกตัวตั้งเป็นบวกตัวหารเป็นลบเครื่องหมายต่างกันคำตอบเป็น ลบ เหมือนกันกับภาคที่ 11แต่ต่างกันตรงที่ว่า ตัดเอาคำตอบเฉพาะทศนิยม2ตำแหน่ง ต่อไปเรามาดูเทคนิคการปัดเศษก็คือการปัดเป็นทศนิยม2ตำแหน่งคุณครูจะยกมานะครับปัดเป็น2ตำแหน่งกับ3ตำแหน่ง ถ้าเราปัดมาให้เราตอบเป็นค่าประมาณ มันจะไม่เท่ากับนะเพราะว่ามันมีตัวเลขที่เราตัดทิ้งไป มันก็เลยตอบเป็นประมาณ อย่างเช่นตัวนี้ 34.8931217เราต้องการ2ตำแหน่งใช่ไหมให้เรามาดูตำแหน่งที่3 3ถึง5หรือยังยังไม่ถึงแสดงว่าพวกนี้เราตัดทิ้งเลยเราก็จะได้ประมาณ 34.89 อันนี้เหมือนกัน ต้องการ2ตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่3มันเป็น5ใช่ไหม5เราต้องปัดตัวหน้าขึ้นจาก3เป็น4คำตอบก็จะเป็น 21.24 เห็นไหม ตำแหน่งที่3เป็น5ปัดตำแหน่งที่2ขึ้นเอามาปัดตำแหน่งที่2ขึ้นเป็น4ต่อไปอันนี้เราก็มาดูตำแหน่งที่3เหมือนกัน มันไม่ถึง5แล้วก็ตัดทิ้งเลยก็จะได้ประมาณ 102.34 ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันดูตำแหน่งที่3เห็นไหม2มันยังไม่ถึง5แล้วก็ตัดมันทิ้งไปเลย ก็จะได้ประมาณ 222.22 อันนี้ก็มาดูประมาณตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3มันเป็น6ใช่ไหม มันเลย5ไปแล้วมันเลย5ไปแล้วก็ปัดตัวข้างหน้าขึ้น ก็จะได้เป็น 123.46 นั่นเองปัด5ขึ้นเป็น6ต่อไปแล้วถ้ามันเป็นต้องการ3ตำแหน่งล่ะทำไงถ้าต้องการ3ตำแหน่งเราก็ไปดูตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4 1 2 3ใช่ไหม เรามาดูตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4เป็น1ยังไม่ถึง5เราก็ตัดมันทิ้งเลยเราก็จะได้ประมาณ 34.893 อันนี้เหมือนกันดูตำแหน่งที่4ต้องการ3ตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่4 6ปัดตัวหน้าขึ้นนะตัวหน้าเป็น5แล้วก็จะปัดตัวหน้านี้เป็น6ก็จะได้ประมาณ 21.236 อันนี้เหมือนกันไปดูตำแหน่งที่4 8ก็ต้องปัดตัวหน้าขึ้นเนาะมันมากกว่า5ก็จะได้ประมาณ 102.343 ต่อไปตัวนี้ก็ไปดูตำแหน่งที่4มันเป็น9ใช่ไหม9ก็ปัดตัวหน้าขึ้น ก็จะได้เป็นประมาณ 222.223 อันนี้ก็ไปดูตำแหน่งที่ 4 7 ใช่ไหม ปัดตัวหน้าขึ้นจาก 6 ก็จะเป็น 7 ก็จะได้ประมาณ 123.457 โอเคนะครับ ภาคที่ 12 นี้ก็เหมือนเดิมนะ ใส่ไว้เลยหัวใจ ให้นักเรียน จดตัวอย่างในคลิป ลงสมุด 10 คะแนน 10 คะแนนไปก่อนเลย จดลงแล้ว บ่ทันเฮ็ดหยัง 10 คะแนน ถ่ายรูปส่งคุณครูมานะครับ จากนั้นแล้วให้พวกเราทำแบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัด เอา ทำแบบฝึกหัดในหน้า แบบฝึกหัด 4.3 ข ข้อ 3 และก็ โอ้ย ขออภัย ข้อ 2 และข้อ 3 ใหญ่ ในหน้า 195 นะ โอเคนะครับ